ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริสูตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสัมันตาจักกะวาเวสุอันอัตอตาคัดชันตุเทวตาสัตร,รมังนิ มุนิลาฉันสะส,สุนันตุสังฆโมฆะถังสักเคกาเมจะลุเปขิลิสิขะละตะเนจันทะลิกเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวะนะขะหะเนเคหะวันตุทุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสมายักขะ พระทันระนาคาติรัตรถันตาสันติเกยังมุนิวะละจะนังสาธโวเมสุน,นันตุธรรมสวาวกาโลอัยมกพันพระทันตาธรรมสวาวกาโลอะยมพระทันตาธรรมนาสววกาโลอะยมพระธันตา นะโมตัสสะภควัตโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต,ตัสสะภควะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัะนะโมตัสสะภควัโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสารนางคัจฉามิธัมมังสารนางคัจฉามิสังฆังสารนางคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนางคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนางคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนางคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนางคัจฉามิ ตติยัมปิสังคังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังคังสารนังค exactly. ัจฉามินัตต <onsense>. ิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสัตถิเมโหตุสัพพทานัตติเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอันยังสังคมเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาเอวัมเมสุตังเอกังสม,มยังพระควาสักเกสุวิหะรติกะปิละวัตถุสะมิงมหาวเนมหะตาภิขุสังเคนะสัตถิปัญจั มันเตหิพิขุสะเตหิสัพเพเทวะอะระหันเตหิทะสะหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุสังคตจ,จักอัถโขจตุนนังสุทธวาสะกายิกานังเทวานางังเอตะทะหูน อยัคโขภคะวาพิอยัยโหภคะวาสักเกสุวิหะระติกะปีตะวัตถุมิงมิงสะมิงมหาวะเนมะอะตาพิขุสังเคนะสัตทิงปันจะเมเตหิภิขุสะเตหิสัเพเฮวะอะระหันเตหิทะสะหิจะ โลก,กะธาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปตาโตโหติพระควันตังทัศนายะพิคุสังคัจจะยันนูนะมะยัมปิเยว,วะพระควเตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตวาพระควัตโตสันติเกปันเจกะคาถาภาเซยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินมาภะละวาปุริโสสัมมิิตังวาภาหังปะสาเลยะปะลิตังวาภาหังสันม,มิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเวเสสุเวเทเวสุอัตตาิหิตาภควโะโตปุระโตปาตุลังละหันสุ อะทาโขตาเทวตาพระขวันตังอภิทะตาวาเอกะมันตังอะถังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกะเทวตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัม,มโยปะวะนัสสามิงเทวกายาสมาคตาอาคะัมหาอิมังธรรมะสม,มะยัง ทักขิตาเยวะปะอปะรา,าชิตะสังคติอะทาโคอัะปะรา,าเทวตาพระกวัตโตสันติเกอิกมังคา่าถังอภาสิตันตละพิโวะสะมาทะหังสุจิตตังอันตโนอุชุก,กะมะกังสุสาวทีวะเฮตานิขะเฮตวาอินทะลิยานิลักขันติปะทิตาติ อัทโกอัปปาราเทวตาพระวัตโตสันติเกอิกมังคะถังอภาสิเฉตวาคีลังเฉตวาปะปีขังอิทะคีลังโอหะจะมะเนขาเนชาเตจะลันติสุทาวิมะละจกภุมะตาสันมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอะเปลาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถัางอะพาสิเยเกจิพุทธังสารนังคะเตเสนะเตคะมิสันติอะปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายยังปะริปูเลสันตีติอะทะโขภควาพิขุอมมันเตสิ เยปุยเยนพิกเวทะสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหูติตถาคตังทัศนายะพิขุสังคจจะเยปิเตพิกเวอะเหสุงอติมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัตตานังเอตาปะระมะเยวะเทวตาสันนิปาติตาอะเหสุง เสยถาปิไมหังเอตระหิเยเตพิกเวภะวิสันติอะนาคตามมัททานังอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวัตตานังเอตปะละมะมาเยว,วะเทวตาสันนิปาติตาภะควันสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิคิส สามิพิกเวเทวกายานางังนามานิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานางันานาาาานางนามามิเทสิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุก,กังมะนะสิกะโลทะ้า สิสามิมีติเอวันพันเตติโขเตพิกุพกระขวาโตปัจจะโศสูงพระวาเอตะทะลุโวจะสิโลกะมะนุกะสามิยัถาภุมมาทัตตะทะัตสิตาเยสิตาสิขิลิคัมพระลังปะทิตตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวรัศินาโลมหังสาพิสัมพุนาโอทาตะมะนะสาพุทธาวิปัสัน,นะมะนาวิราพิญโยปัญจะสะเตยตวาวะเนกาปิละวันตะเวตโตอามะมันจะศิยถาสาวเกสารเนีลเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถิขะโวเตจัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธทัสสะสารนางเตสัมปาตุละหุยานังอะมะนุสานะทัสสนังอัปเปเกสะตะมัมทัขุงสะหหัดสังอัฐาพัฐฐสัตตะลิงอตังเอเกสาหะ สานังอะมะนุสานะมัทธสุงอัะเฟเกนันตะมะัทธะหุงทิสาสภาพุทธาอะ,อะหุงตันจะสพังอริยายะวะวะขิตตวาจะขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาราเนาตเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาพิขวโว เยโวหังกิตตายิสามิคิราหิออนุปุะโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวันตะวาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนางสามีติงวนางฉะสหัสสาเฮมะวกายากยักขาอานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสสินโนโมธมานาอภิกามุงพิกุนางสามีติงวนางสาตาคีลาติหิิตสหัสายขขาวานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิกุนางสามีติงวนางอิเจเตโสหะสหัสหัสายขขาานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสสิโนโมทมานาหภิการุงพิขุนางสามีติงวะนางเวสามิติปัญจะสตายขาอาันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยสสิโนโมทมานาอภิการุงพิกุนางสามีติงวะนางภูมิพิโลราฉาคะหิโกเวปุรัสสนนิเวสนางพินโยนางตสะหะตสส หัสสังยักขานังปะลิลุปาสาติกุมพิโลโลาชะขะฮิโกโสปาคะสมีติงวะนังปุริมัจจทิสังราชาอาตารัตโถปะสาทสาติขันทะพานังอธิปติมหาราชายาสิสโสปุตาปิสัพาพาหาโวอินทะนัมา มหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันหะวันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิขุนางสามีติงว่านางทักขินันจะที่สังราชาวิลุโตตับภาษาสติอุมพันธานางอาทิตมหาราชายสัสสีโสปุตาปิสัปัสสะพระอาวอินทะนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสะสีโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสามีติงว่านางปัญชิมันจะที่สังราชาวิลูปโขภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสะสีโสปิตาปิตัสสะพระหวอินทพนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตมันะวันโตยสสสีโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนางสามีติงว่านาง อุนตาละจะที่สังราชากุเวโลสันปะสาสติยักขานังอธิปฏิมหาราชายศาสิโสปุตตาปิตัสภะโวอินทะนามามหพภลาอิติมันโตชุติมันโตวัน,นวันโตยศสิโนโมทัตมานาอภิกามุงพิกุนางสามีติงวะนังปุริมะที่สังทะตาลโถทักกิเนนะวิลุหโกปัดชิ เมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลรรังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทับทับละมานาอัตทางสูงวะเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวีโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเนทุเวเนทุวิทูจะวิรุ โตสหาจัน,นโนกามาเสถจะกินนุทะทุนิทันทุจะปะนาโทโอปะมันโยเทวสูโตจะมาติลิมาตะลิเจนจิตตะเสนโนจันคัตทับทบโพมโหราชาสะชะโนสะโพอาคูปัญจะสิโข,ขเจวะติมพะรูสิลุ ลิยะวันจะสาเอเตตันจะจะราชโนทับคันทับโพมาสหาราชุพิโมธะมานาหาภิกามุงพิกุนางสามีติงว่นางอะทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตัดจกากันพระรัศตราอาคูปายาคาสหา,าติภิยามุนา ทะตะรัตถาจะอาคูนาคายะสะสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสะมีติงวนังเยนาคลาเชสหาลาหาวันติทิพาธิชาปักขิวิสุทจักขูเวหายะสาไตเตวณะมะปันตาจิตลาสุปันนาอิติเสนามัง ยะพระยันทะตะทานาคราชาณมาสิสุปันนาโตเขมกาสิพุทโธสัตสันหาหิวาจายิอุปะวะยะหันยันตานาคาสุปันนาสละณมะมกังสุพุท,ทังสิตาวะชิละตัดเถนะสะมุทังอสุลาสิตาพาตโลวาละ วัดเสเตอ,อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกันชาภะมหาพิมาอสุราเทวะเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจปะปะลาหาราโทนนะมุจีสหตัสะตันจประปะลิปุตานังสัพเพเวโลจานามะกาสันในหิตวาพาระลิงเสนัง ลาหุผะทะมุป,ปาขะมุงสหะสะมโยธานิ้ภัตพะทันเตยพิคุณนังสามีติงวะนังอาโปจเทวาปัตตวีเตยโยเตยโชวายโยท,ทักขะท่าขะมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสมโมจเตยสหะสหะเมตากะลุกาอิกาเอคูเทวายะส,สิโนโ ทะเสเตทะสะทายกายาสเพอนันตะวันนิโนอิทิมโตสุติมโตวนานะวันโตยะาสตาิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสามีติงวะนางเวทูจะเทวมะหะลีจะอะสมาจะทุเวยามาจะทะสูป,ปนิสาเทวาจันทะมาคูปุระคิตาสุริยันสูป,ปนิสาเทวาสุริ ยะมาคูปุรักขิตาณขัตตานิปุรักขิตา,าอาคูมันทะพระลาหากาวะสูนางวาสโลเโสโถสโกปาคปุริทะโททะเสเ,เตทะสะทากายาสพเพอ,อนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสะสีโนโมทา,านอาอภิกามุมพิขุนางสามีติงวะนาง อทัทคูสหภูเทวาชาละมะคิสิขาลิวะอริทกากะจะโลชาจาอุมมาปุภานิภาสิโนวะลุณาสหาธรรมาจัจุตาอะจานาชากาสูเลยะลุกิลาอาคูอาคูวาสะวะโนสีโน ทเสเตทัสทากายาสเพอ,อนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนวันโตจะสิโนโมทมมนาอภิการมุงพิคุนางสามีติงวันานางสามมาัมานาหะสัมมานามนุสาอานุสุตมาทิทาปะทูสิกาอาคูอาคูาคมะโนปะทูสิกาอาทาคูหะละโยเทวเยจะ โลหิตาวาสิโนปารคาภะมหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนทเสเต,เตทัสทากายาสเพมานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยาสสิโนโมทมามนาอภิการมุงภิขุนางสามีติงว่านางสุกา,กากาลุมหาอะลุม,มาอาคูเวขะณัสาสะหะโอทาตาคะ ยะหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสทธมัตตาหาละขาชามิสกาจะยะส,ะสิโนพระนายางอาคาปะชุนานะโยทิสาอาภิวสันติพระเสเต,เตสะพระสัทากายาสัพเพอนันตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาะวันโตยะส,ะสิโน สัพพิตการามถีถาโชตินาะมาจากอาสานวนาวานิมาณละติโนอาคูอะถาคูป,ปะละนินิมิตาทะเสเต,เตทะสัทธากายาสัพเพอ,อนันตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัติโนโมทมานาพิกามุงพิกุนางสามีติงวันนาง สัเทเถตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโนานามันนะวะยเนวะอาชันคันฉุงเยจันเยสะทิสาสหาปาลุตะทะชาติมัคคีรังโอทะทินะนะสาวังทักเขโมขะตะรังนาคางจันทางวะาสิตาติตัง สุภะระหะมาปะระมันโตปุตโตทิมันโตสหะสนังกุมารโหติเลโสโสปาคาสามีติงวะนางสหะสาพะระหะมะโลกานังมหาภะระหะหะมาพิติพัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสะมากายโยยะสะสิโนโส ะเสทิสราอาคุปันเจกะวะสะวันติโนเตสันจะมัญชนาอาคาปาริโตปาริวาติโตเตะจะสับเพอภิกันเตสินเทเทเะวะสะหะละหะมะเกมาละเสะนาอาิกามิพันสะก,กันหันสะมันทิยังเอทะคันหะทะ พันนะทะพระธาลาเคนะพันทะมัตุโวสะมันตาปะลิวาเลธะมาโวมุนจิทะโกจินังอิตตตัดทะมาหาเสนโนกันหาเสนังอภิอเปสาอิอิปันินากาละมาหา อาจจะสลังกัตวะณเกละวังจะถาปารุสโกเมโคนันยันโตสะวิชุโกสะตะถาโสปาจุทาวาติสังกุธโธอสยังวะเสตันจสะสพังอภิยายะวะวะติกัตวาจักุมาตะโตอามันตะยิ สัทธาสาวกเกสารณีลเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวมเตจะอาปะมะกะลุงสุตวาพุธทธัสสะสารส,ส,สานังวีตะละเคหิปกามุงเนสังคำม,มันปิทิกชะยงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยา ต,ตายะสาตสีโนโมทันตาสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ